สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้เราจะมาดูไม้โขดกันต่อนะคะ คุณมีไม้โขดกระถางหนึ่งที่พิเศษมากๆ แต่ต้องหาก่อนเพราะว่ากระถางเขาเล็กมาก พร้อมจะดูกันหรือยังคะ ทาดา นี่เลย ชื่อว่า Sedum Bronze Delight นะคะ เห็นแบบนี้อายุไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วนะคะ คุณปลูกในกระถางนี้ตั้งแต่แรกเลย อันนี้เป็นรูปสมัยที่เพิ่งย้ายมาใส่ในกระถางใหม่ๆนะคะ น้องเกิดจากการวางใบ คุณไม่เคยเปลี่ยนดินให้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการเติมดินใหม่ให้บ้างเวลาที่ดินเก่าเริ่มยุบแล้ว ต้นต่อไปชื่อว่า Sedum clavatum ค่ะ ก็มีอายุหลายปีแล้วเหมือนกัน ปกติแล้วต้นนี้นะคะ 1กิ่งเนี่ยขนาดเขาก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ แต่พอที่อายุเยอะมากแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบดอกเล็กๆค่ะ ถ้าได้แดดดีๆ อุณหภูมิเหมาะสมเนี่ย ขอบใบเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดงค่ะ ต้นนี้ชื่อ Graptosedum Ghosty อายุน่าจะประมาณ 2 ปีค่ะ ต้นนี้เวลาที่แก่แล้วเนี่ย คุณเห็นรูปในอินเทอร์เน็ต กิ่งเขาจะเลื้อยลงมาเป็นพวงสวยเลยนะคะ เหมาะกับเลี้ยงในกระถางทรงสูงค่ะ มาดูไม้แปลกกันบ้างค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า Aeonium sediifolium ที่บอกว่าแปลกเพราะว่าเป็นพันธุ์แคระค่ะ และใบเขาก็จะเล็กมากนะคะ แล้วก็มีความเหนียว ฝุ่นหรือว่าแมลงเนี่ยเกาะติดง่ายมาก เอโอเนียมเขาจะพักตัวในหน้าร้อนนะคะ เวลาหน้าหนาวเนี่ยใบเขาก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง กิ่งนี่แห้งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอายุน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีแล้วนะคะ เอโอเนียมเวลาที่อายุเยอะแล้วค่ะ กิ่งเขาจะแห้งแบบนี้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าต้นไม้จะตายหรือเปล่า มันเป็นลักษณะปกติของเขาอยู่แล้ว คุณจะมีอีกต้นหนึ่งที่ใบมีลักษณะเหนียวๆเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า Aeonium Lily Pad ความน่ารักของต้นนี้ก็คือรูปทรงของเขานะคะ ใบเขาน่ารัก และลำต้นเขาสูงขึ้นมาแล้วแตกกิ่งก้านสาขาเหมือนต้นไม้ค่ะ ต้นต่อไปยังไม่รู้ชื่อค่ะ ถ้าใครรู้ว่าชื่ออะไรคอมเมนต์บอกคุณด้วยนะคะ ตอนที่ได้มาเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วไม่ได้เป็นแบบกิ่งยาวแบบนี้นะคะ เป็นต้นปกติ แล้วก็พอเลี้ยงไปหลายปีเขาก็จะเริ่มเป็นโขดขึ้นมา สีสวยมากแล้วก็มีกิ่งใหม่งอกตรงโคนต้นนะคะ น่ารักมากเลย ต้นต่อไป Graptoveria Fred Ives ค่ะ ดูโขดเขานะคะ ดูแข็งแรงมากเลย ใบหดเหลือนิดเดียวเองนะคะ อันนี้เป็นขนาดของต้นปกติค่ะ น่าจะเป็นพันธุ์ Graptoveria ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ต้นต่อไปชื่อ Echeveria Benbadis ค่ะ โขดเขาน่ารักดีอะค่ะ จะอ้วนๆตรงกลางนะคะ แล้วก็แตกหน่อออกไป ปกติแล้วขนาดหัวของเบนบาดิสเนี่ยสามารถโตได้ถึง 9 เซนเลยนะคะ แต่ในกระถางเนี้ยขนาดหัวจะประมาณ 2-3 เซนค่ะ คุณชอบตรงขอบใบแดงๆของเขานะคะ มันแบบน่ารักดีค่ะ สีไม่สม่ำเสมอนะ จะเป็นสีแบบระเรื่อตรงขอบๆค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า Echeveria Powder Puff หรือว่า Exotica นะคะ ต้นแม่นี่ยาวเลื้อยออกมานอกกระถางแล้วนะคะ แต่กิ่งออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็น Exotica ที่อายุน้อยกว่านะคะ เนี่ยต้นเขาก็จะใหญ่กว่า แล้วก็ยังไม่เห็นกิ่งข้างล่างนะ ต้นต่อไป Echeveria Golden Glow ค่ะ ดูโขดเขาซะก่อน โขดใหญ่ค่ะ เพราะว่าต้นนี้เขาเป็นต้นที่พันธุ์ใหญ่อยู่แล้วนะคะ คุณมีอีกต้นหนึ่งที่แยกออกมาจากต้นแม่เดียวกันนะคะ ต้นนี้กำลังจะแตกหน่อใหม่ออกมาด้วยนะคะ มี2หน่อ เล็กนิดเดียวเอง นี่นะคะต้นขนาดปกติของเขา ต้นแรกนี่มีหัวแฝด <laughs> ต้นนี้จะทนอากาศติดลบไม่ค่อยได้นะคะ จะเน่าบ่อย ต้นนี้ชื่อ Pachyphytum clavifolia ค่ะ ความน่ารักอยู่ตรงที่มีลูกเล็กๆอยู่ตรงโคนต้น ถ้าเป็นแต่ก่อนคุณก็จะชอบตัดลูกออกไปชำนะคะ แต่ตอนนี้อยากจะทิ้งไว้ให้เป็นฟอร์มกอค่ะ น่ารักดี ต้นนี้ก็เป็นต้นที่มีลักษณะใบเป็นหัวผักกาดอีกชนิดนึงนะคะ โดนตัดยอดออกไป คุณจะเลี้ยงให้เป็นฟอร์มโขด จำชื่อเขาไม่ได้แล้วอะค่ะ ใบเขาสีสวยมากเลย แต่กิ่งออกมาใหม่5หัวนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ชื่อว่า Graptosedum Bird Stanwick ค่ะ อันนี้เป็นชื่อตามป้ายที่ได้มานะคะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเห็นว่าชื่อเขาแปลกดีนะคะ แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเหมือนต้น Sedum Bronze Delight เลยอะค่ะ หาดูในอินเทอร์เน็ตก็ไม่เจอนะคะว่า2ต้นนี้เป็นต้นเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะพาไปเทียบให้ดูกับต้น Sedum Bronze Delight นะคะ นี่นะคะทั้งสองกระถางนี่เลยเป็น Sedum Bronze Delight ค่ะ ตอนนี้สีสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเทียบให้ดู ดูไม่ออกเลยค่ะว่าต่างกันยังไงเหมือนกันเลย ทั้ง Sedum Burt Stanwick แล้วก็ Sedum Bronze Delight เนี่ยกิ่งเขาจะมีลักษณะเป็นห้อยยาวลงมานะคะ ถ้าอายุมากขึ้นแล้ว สามารถเลี้ยงในกระถางแขวนได้นะคะ จะได้ดูห้อยลงมาสวยๆ คลิปนี้เราจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีต่อตอนที่ 3 ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ